สรุปนะครับระหว่าง stereo นะครับกับ หัว balance unbalance แบบนี้นะครับ อันนี้1 2 3มันก็จะเป็นเหมือนกัน2หัว2 3 1 1 กาว2บวก3ลบนะครับอันนี้คือหัว balance หัว balance จะเป็นอย่างนี้ unbalance ยังไง unbalance ต่อแบบนี้ มันจะมีแค่2มันก็จะเป็น1กาว2บวกอยู่หัวทิป3ลบแสดงว่า3กับ1ต่อด้วยกัน ถ้าต่อไปที่หัว อีกแบบหนึ่ง2 3 1 3กับ1ร่วมกันอันนี้แยกไป3กับ1ร่วมกันแต่ถ้าเป็น stereo นะครับจากหลังจากจบคลิป ที่แล้วไปนะครับผมไป get ทันทีเลยนะครับ คลิปก่อนหน้านี้ไม่ได้คอนเทนต์ไม่ได้มุกนะครับไม่เข้าใจจริงๆนะครับเพิ่งเข้าใจนะครับ หัว แจ็คแบบนี้เป็นแจ็ค stereo นะครับ ตัวนี้เป็น stereo stereo ยังไงนะครับ มันจะเปลี่ยนใหม่นะผมสมมติตัวนี้เป็น L ตัวนี้เป็น R ตัวนี้เป็น ลบทีเนี้ย มันจะเป็นลบมันจะเป็นกาวนั่นแหละนะครับ เป็นกาว LR กาวนี่เป็น stereo นะครับ ระบบ stereo จะเป็นอย่างนี้ พอไปแยกปุ๊บมันก็จะแยกเป็น2เส้นนะครับ2ฝั่ง มันก็จะไป ก็จะเป็น R เป็น L อันนี้ก็จะเป็น กาว หรือเป็นลบนะครับ นี่คือระบบ stereo จะต่อแบบนี้นะครับไขข้อข้องใจนะครับสำหรับ ก่อนหน้านี้นะครับคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ที่ใครสงสัยว่าระบบ stereo มันคือยังไงนะครับผมเองก็สงสัยนะครับแล้วก็หลายๆคนก็น่าจะสงสัยด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ระบบ balance อันนี้ balance ต่อกับ unbalance นะครับอันนี้เป็น stereo นะครับเป็น L เป็น R นะครับมันจะแยกแบบนี้นะครับ ผมเข้าใจอย่างนี้นะครับไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่านะครับนี่ก็ตามความเข้าใจของผมนะสวัสดีครับ